ครับ สวัสดีครับ มาชมสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้โครงสร้างประมาณ2 โล 8นะครับ27 28นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสามสายนะครับ คือพ่อเขานะเป็นพ่อญี่ปุ่นตัวแก่นะครับ ส่วนแม่เป็นพม่านะครับ เป็นพม่าไทยนะครับ ไม่เป็นพม่าไทยนะครับ สายพ่อคุดนะครับ สายนี้ก็เป็นไก่แม่นหูนะครับ แม่นวงแดงพิเศษนะครับ แม่นหูแม่นตานะครับ แม่เป็นพม่าไทยนะครับ ส่วนพ่อเป็นญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ทดลองนะครับ เป็นไก่ที่เอี้ยวนะครับ เอี้ยวนะครับ เอี้ยวซ้ายขวานะครับ เบอร์แข้งลึกนะครับ ตัวนี้เบอร์แข้งลึกนะครับนี่สวยครับ กินหญ้า หน้าตาเลี่ยมครับ ขนเขินเงางามนะครับ สีแดงปีกแมงสาบนะครับ แข้งเขียวเดยขาวนะครับ แข้งมีพิษนะครับ แข้งไก่นะครับ จะหายากนะครับถ้าแข้งเขียวตัวดำเนี่ยจะหาได้ทั่วไปนะครับ แข้งเขียวตัวเขียวก็มีทั่วไป แต่แข้งเขียวตัวขาวนะครับ มันจะหายากนะครับ ตัวนี้แข้งเขียวตัวขาวนะครับ แล้วก็เกล็ดหน้าครับ เป็นกากบาทนะครับอยู่บริเวณหน้าเดยนะครับ น้ำขนสวยครับตัวนี้นะครับ เอาไว้ ตัวนี้ผมเอาไว้รับแขกนะครับ เอาไว้รับแขกนะครับ เพราะว่าเป็นลูกผสมนะครับ พวกนี้เชิงไม่หวือหวานะครับ แต่เน้นเบอร์แข้งนะครับ เบอร์แข้งลึกนะครับ เบอร์แข้งลึกนะครับ สวยครับ สีกดนะครับ สีกดนะครับนี่กึบกับกึบกับนะครับเช้าๆก็นะครับรูปน้ำรูปท่าครับ วันนี้ก็ฝนครึ้มๆนะครับ ก็ไม่กล้าเช็ดน้ำเยอะนะครับ ลูบหน้าลูบปีกนะครับ ใต้ปีกนะครับลูบตูดนิดหน่อยครับ เพราะว่าไม่รู้มันจะตกตอนไหนฝนตอนนี้ฝนทุกวันนะครับฝนตกทุกวันนะครับ ฟ้าฝนครึ้มนะครับสวยพม่านะครับ พม่าญี่ปุ่นไทยนะครับสามสายพวกนี้จะเป็นเอาไว้หาเงินของแท้ครับตัวนี้นะครับ เชิงชนเอาตัวรอดครับ แต่เบอร์แข้งลึกนะครับ